สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถเกรดเดอร์นะครับ ของ KOMATSU นะครับ รุ่น จี ดี หกห้าห้า สาม นะครับ ปี สองพันแปด ครับผม นำเข้ามาใหม่เลยครับคันนี้ ใบมีด สิบสี่ ฟุตนะครับ เครื่องยนต์ก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ รุ่นถือว่าไม่เก่านะครับอันนี้ อาจจะไม่ค่อยคุ้นกันนะครับ เครื่องยนต์จะเหมือนรถตัก KOMATSU ดับเบิลยู เอ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ดูครับยางครับเครื่องยนต์ หก ดี หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนได้นะครับ น่าเล่นนะครับคันนี้ ราคาไม่แพงครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์นะครับ ถอยหลังสี่ Control ก็จะคล้ายๆ Cat นะครับคันนี้ คันเร่ง คลัตช์แล้วก็เบรกนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ อืม มาลองดูของจริงก่อนได้นะครับ ลองครับ ลองเทสก่อนนะครับผม ที่บริษัทไทยทรงพลยนตการนะครับ ขอบคุณครับ